สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะ เอาน้องปลาปลาชักเกอร์นะครับ ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยไปย้ายให้เขาไปอยู่ในสระหน้าบ้านนะครับ นะครับผมให้ให้เขาได้อยู่อิสระนะครับ แต่แต่เป็นสระที่เป็นสระบัวหน้าบ้านนะครับ คือเลี้ยงปลาไว้ดูนะครับผม ไม่ได้ว่าจะจับมาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปอ่า ปลาชักเกอร์ หรือปลาดูดฝุ่นนั่นเองครับ ปลาดูด ไปเลย นะครับตรงสระหน้าบ้านนี่ครับ ครับ ก็เป็นสระบัวนะครับผม อันนี้เลี้ยงปลาไว้ดูครับ <coughs> มีปลาดุกปลาหมอนะครับที่ คนให้มานะครับ ก็มาปล่อยนะครับ ให้เขาอยู่ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยว จะให้น้องมาอยู่สระแล้วนะครับ จริงๆผมศึกษาแล้วนะครับ เอ่อเขาก็คือปลาสวยงามนะครับ อย่าไปดราม่าอย่าไป คิดว่ามันจะ ทำลายธรรมชาติอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นระบบธรรมชาตินะครับ บางคนก็บอกว่าปลาดุก กินปลาอื่นปลาชักเกอร์กินปลาอื่น นะครับ อันนี้เราไม่ได้เป็นฝูงนะครับ ตัวเดียว อย่างละตัวปลาดุกก็มีตัวปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ในสระนี้นะครับ แล้วก็ปลาที่ แม่ยายให้มาที่เขาไม่เลี้ยงแล้วเขาลื้อสระอะไรเงี้ย นะครับ ผมก็เอามาปล่อย แล้วก็ซื้ออาหารมาให้กินพอไว้ดูครับ เพื่อนๆ แฟนเขา เลี้ยงไว้ดูเขามีเจตนาอย่างนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ให้น้องสัมผัสกับน้ำก่อนนะครับ ตัวเมื่อปีที่แล้วรู้สึกว่าผมปล่อยไป ตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่เห็นนานแล้วนะครับ พอดีมีคนให้มานะครับ ไม่อยากไปปล่อยแม่น้ำใหญ่อยากเอาไว้ดูนะครับ น้องปลาชักเกอร์นะ อ่ะนี่ให้น้องไปนะครับ อ้าวจะไปไหมเนี่ย ดูดเลยนะเนี่ย ฮะเอาไปลูกไป ไปเลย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  ไปเลยไปเลยเห็นไหมไปละ ไปแล้วครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวก็ไปเจอกับปลาดุกใหญ่ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆครับ อันนี้เป็นสระปลาที่ เวลาเราให้อาหารปลาเนี่ยปลาใหญ่เขาจะมานะครับ เขาจะมากินอาหารนะครับมีหลายชนิด มีปลาหมอใหญ่ก็มีนะครับปลาดุกปลาสลิด นะครับ มีอย่างละตัวสองตัวครับไม่ได้เอามาเยอะ ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็ไม่ไม่ใช่สระแคบนะครับ เอ่อต้องการที่จะ ทำเป็นสระบัวนะครับแล้วก็ เดี๋ยวทำ ศาลาน้อยๆกลางสระเอาไว้นั่งเล่นหน้าร้อนนะครับ เวลาน้ำแห้งผมก็จะเปิดน้ำใส่นะครับ นะครับเพื่อนๆ เขาว่าปลาชักเกอร์มันทำลายปลาอื่นจริงๆแล้วผมตอนนั้นเขาให้มาหกตัว นะครับ ตายไปตั้งเยอะ สุดท้ายก็ปีที่แล้วเอามาลงตรงนี้หายไปครับไม่รู้ไปไหน ไม่รู้รอดหรือเปล่าปลาดุกกินหรือเปล่า <laughs> ก็จริงๆมีเจตนาจะให้เขาอยู่ธรรมชาตินะครับ เวลาแอบๆมาในจะเห็นเนี่ยเขายังอยู่ตรงนี้นะ นะครับมันจะมีปลาใหญ่นะครับ เขาก็อยู่แถวนี้แหละครับ อันนี้เป็นเทา นะครับเพื่อนๆบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้อาหารถ้าให้อาหารแล้วเขาจะมานะครับมีทุกชนิดเลยนะครับ ปลาใหญ่ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าปลาไหลมีหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆที่เอามาเลี้ยงเนี่ยมี ปลาดุกนะครับใหญ่ตัวหนึ่งนะครับมี แม่ยายให้มานะครับ ทีนี้ก็ ก็มี ปลาหมอเทศ ที่เขาเลี้ยงในสระเพื่อเอาไว้กินในบ้านนะครับเป็นสระตื้นๆอ่ะ ที่เป็นถุงดำนะครับเป็นถุงรองถุงดำอ่ะ ทีนี้เลิกเลี้ยงนะครับ ผมก็เลยสงสารก็เลยไปเอามานะครับ ครับธรรมชาตินะครับผม อยู่กับธรรมชาตินะครับ ให้เพื่อนๆ ไปไหนละ เขาจะมาอยู่มุมนี้มากกว่านะครับ ผักบุ้งเนี่ยผมว่ามันมีก็ดีนะครับให้เขากินผักบุ้งด้วย มีธรรมชาติก็คือบางที มันไม่รกหรอกครับเราทำความสะอาดตอนรอบตรงรอบสระขอบสระก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับเขาอยู่ตรงนั้น ชักเกอร์ ได้มาก็มาปล่อยนะครับ ตรงนี้แหละนะครับ อยู่ด้วยกันไป นอกจากว่าเขาออกไปจากตรงนี้เขาไปนาไปอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้แต่มีเจตนาตรงนี้คือถ้าอยู่ตรงนี้ก็ปล่อยนะครับ แต่ออกไปนาผมไปจับได้ไปนาโน่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนั้นก็ เอามา ทำอาหารก็ว่ากันไปนะครับ แต่เจตนาลึกๆตรงนี้ คืออยากเอาไว้ดูสวยงามนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆหันมาดูมะม่วง โอ้ยดกมาก เนี่ยมะม่วงฟ้าลั่นนะครับ มะม่วงฟ้าลั่นเพื่อนๆริมสระ เนี่ยดกเลยครับ ครับ ผมจะมีฟ้าลั่นมี แล้วก็ สามฤดูนะครับเป็นมะม่วง เปรี้ยวกินเปรี้ยวอันนี้ฟ้าลั่นมันนะครับ เนี่ยโตๆหน่อย ก็จะแตก <laughs> ต้องกิน พวกนี้สุกไม่เป็นครับ อ่าส่วนตัวนี้นะต้นนี้จะเป็นเอ่อ สามฤดูนะครับผมสามฤดู ปีนี้ไม่ดกเท่าไหร่แต่ว่ากำลังออกดอกเต็มเลยครับ นี่ครับ สามฤดู นี่ ลูกเล็ก ครับ ดอกกำลังออกครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เยอะเหมือนกัน อ่ะชุดสองน่าจะเยอะอยู่ อ่าทีนี้มาดูนี่ครับ แก้วขมิ้น โอ้ยังดกเลยครับ ดูครับโอ้ดกมาก เพื่อนๆดกมาก แก้วขมิ้น ดู ดูกิ่งนี้ครับเพื่อนๆโอ้ย ครับมดแดงนะ ดู ดกจริงๆนะครับ นี่ดกจริงๆเยอะ ถูกใจแล้วครับผม อือแล้วผมเลี้ยงมดแดงด้วยนะครับ เนี่ยเลี้ยงมดแดง นี่ครับเพื่อนๆ กดยังไงมันสว่างวะเนี่ย นี่ครับ อันนี้รังมดแดง ในต้นนี้มีหลายรังนะครับ มีหลายรังอยู่เหมือนกัน ตะวันตกดินแล้วครับเพื่อนๆครับ อู้ดกมากๆนะครับข้างบนด้วยครับรังมดแดง อ่า ปล่อยน้องช็อกเกอร์ น้องดูดฝุ่นลงไปแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ธรรมชาติ เป็นอิสระแล้วนะครับ ต่อไปก็ ให้อาหารเขาทุกวันนะครับ สังเกต น้ำแรงๆเนี่ยก็คือ เขาออกหากินแหละ ได้กินยอดผักบุ้งด้วยนะครับผักบุ้ง โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้คลิปเอาปล่อยปลาสวยงามนะครับก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ